ทางใบเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เลยแล้วก็
อืม
รับทราบปัญหานี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เข้าใจค่ะค่อนข้างเข้าใจทุกอย่างเราก็ support เขาเท่าที่ระยะทางของเราเราทำได้ระยะระหว่างเรากับครอบครัวแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวด้วยนะเพราะว่าเรื่องครอบครัวก็ sensitive อะไรเงี้ยเราก็ในส่วนที่เราทำได้เราก็ทำทุกอย่าง
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใบโอเคกับมันหรือยัง
อ่ะ
ใบโอเคค่ะใบโอเคจริงๆก็อย่างที่เขาสัมไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะก็อย่างทางใบเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณแม่เลยแล้วก็ รับทราบปัญหานี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เข้าใจค่ะค่อนข้างเข้าใจทุกอย่าง
จริงๆตอนเห็นข่าวไปตกใจไหม
ตอนเห็นข่าวไม่ค่อยตกใจแล้วค่ะเพราะว่าคือก็รับทราบอย่างที่บอกรับทราบปัญหาเนี้ยมาสักระยะหนึ่งก่อนที่ข่าวนี้จะออกแล้วก็เลยก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ
มันมีได้คุยกับนายไหมคะว่าแบบเอ้ยมันมีเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือให้กำลังใจกันยังไง
ก็คุยค่ะก็เท่าเราก็ support เขาเท่าที่ระยะทางของเราเราทำได้ระยะระหว่างเรากับครอบครัวแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวด้วยนะเพราะว่าเรื่องครอบครัวก็ sensitive อะไรเงี้ยเราก็ในส่วนที่เราทำได้เราก็ทำทุกอย่าง
เออแต่
ไปก่อนนั้นมันมีนอยไหมแบบว่าเพราะว่ากระแสต่างๆมันก็มาเยอะแยะมากมายหลายทางเลยเรานอยบ้างไหม
ไม่ได้นอยเรื่องกระแสค่ะแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เครียดเวลาเป็นห่วงตัวเขากับแม่มากกว่า
ตัวเฟิร์นเองได้มีคุยกับคุณแม่ไหม
จริงๆคนคุยกับก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คุยกับคุณแม่ตลอดนะคะก็มีเข้าไปหาทานข้าวแล้วก็จะส่งผลไม้อะไรเงี้ยโดยปกติของหนูอยู่แล้วแต่พอวันที่มีข่าวเนี่ยก็เข้าไปหาคุณแม่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้เจอ
เออกับเรื่อง
หลังเกิดเรื่องนี้ได้คุยกับแม่หมูยัง
เข้าไปหามาค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เจอยังไม่ได้
ก็คุยกับแม่ไปแล้ว
กับ
อ๋อ
เจอ
เรื่องที่มันเลยเถิดของชาวเน็ตที่คิดไปไกลว่า
ไม่ได้เจอ กลายเป็นว่าน้องนายติดแฟนอืม
น้องนายติดแฟนแม่โกรธอะไรเงี้ยมัน
ก็คือด้วยความที่มันไม่จริงเลยเนาะเราก็เลยไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเพราะว่าก็คงไม่ติดแฟนส่วนใหญ่ติดงานกันทั้งคู่ทั้งหนูทั้งเขาแล้วก็เป็นชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมาก็ต่างคนต่างทำงานหนักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะเวลาเจอกันก็นับชั่วโมงได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรแล้วก็โดยส่วนตัวเฟิร์นนะเฟิร์นรู้สึกว่า
เออ
priority หรือว่าแบบ สิ่งที่นายเขาให้สำคัญอันดับแรกในชีวิตเป็นแม่เสมอตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันจนถึงวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันไม่จริงมันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
อืม อ่าจริงๆเดือนหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยใช่ไหม
เราไม่สบายใจ
ไม่บ่อยไม่บ่อยเลยเราทำงานกันเยอะมากแล้วก็ไหนจะทุกคนก็มีเส้นชีวิตของตัวเองเนาะคน
เฟิร์นเออ
เออ
ก็มีไอ้ชาวแก๊งชาวเพื่อนอีกอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันเหมือนเป็นพอมันเป็นเพื่อนกันมามันเห็นชีวิตกันมานานแล้วก็เป็นความเข้าใจมากกว่า
เฟิร์นไม่สบายใจตรงไหนไหมกับเรื่องเนี้ย
ไม่จริงๆคนไม่ค่อยนะคะเป็นแค่เป็นห่วงแต่ว่าไม่ได้ไม่สบายใจแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ใจขนาดนั้นแล้วก็เข้าใจทุกกระแสทุกความเป็นห่วงด้วยก็เลย
ไปจริงๆพอหลายๆคนมองว่าเหมือนความรักของเราครั้งเนี้ยมันมีส่วนในทำให้คุณแม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามองเรื่องนี้ยังไง
ถือว่าไม่เลยนะคะเฟิร์นว่าความรักเป็นส่วนที่สำคัญที่จะช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีมากกว่า
เออเห็นนายบอกว่าไปก็คือเข้าใจทุกอย่างแล้วก็เหมือนเป็นคนที่ให้กำลังใจพลังบวกกับเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือเราพอเรามันเริ่มจากความเข้าใจเนาะแล้วก็อยู่บนความหวังดีที่มันมีมาตลอดมันก็จะคอย support แล้วก็ด้วยความที่ฝั่งเฟิร์นก็ไม่ใช่เฟิร์นคนเดียวทั้งยายทั้งใครก็จะเป็นคนเงี้ยเออไม่เป็นไรช่วยกันประคองกันอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างสบายแล้วก็
เออ
ไม่อยากให้เขาเครียดด้วยค่ะ
อย่างพอได้ทราบว่าคุณแม่ป่วยทางเฟิร์นทางทีมงานเราได้มีการช่วยกันยังไงบ้างช่วยเยียวยาจิตใจคุณแม่ยังไงบ้าง
กับเรื่องนี้
ก็อย่างแรกเลยเราเคารพ space ก่อน space ของครอบครัวเขาระยะของครอบครัวเขาเราก็อยู่ในที่ที่เราสามารถทำได้ช่วยเหลือได้
อืม
support ได้แล้วก็สุดท้ายก็เคารพเวลาค่ะการให้เวลามันสำคัญที่สุดแล้วก็
อืม
แค่เข้าใจ
พอมันเจอข่าวแรงๆอย่างเงี้ยเฟิร์นมันไม่กระทบกับจิตใจเราเลยใช่ไหมคือมันเราค่อนข้างแบบเข้มแข็งมาก
คือใช่ค่ะเพราะคนรู้สึกว่าข่าวหรืออะไรก็เป็นเพราะว่าทุกคนยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราเห็นอยู่ว่าอย่างนายเนี่ยเขาพยายามแค่ไหนตั้งใจแค่ไหนแล้วก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่
เออ อืม
ไม่มีใครอยากเป็นทุกข์อะมันก็รู้สึกว่าตอนนี้เราเห็นคนรอบตัวเราสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นข่าวหรืออะไรเดี๋ยววันหนึ่งที่ทุกคนเข้าใจหรือได้ยินนายออกมาพูดหรืออะไรทุกคนจะเข้าใจเองว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เราปกป้องครอบครัวเราได้ปกป้องสิ่งใดเราก็ทำสิ่งนั้นไปก่อน
อา เออ
แฟนคลับก็เป็นห่วงเรื่องแบบมันจะกระทบความสัมพันธ์เรากับนายด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยกับข่าวนี้อะไร
ไม่ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะความสัมพันธ์พวกหนูโอเคมากๆยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ยิ่งอยู่ข้างๆกัน
อืม อืมหลังจากนี้เฟิร์นต้องเหมือนแบบเข้าหาแม่มากขึ้นไหมหลังจากเนี้ย
จริงๆคนก็เข้าหาแม่อยู่แล้วนะก็เป็นคนที่
เออหมายถึงว่าไปตลอด
แต่คนรู้สึกว่าสุดท้ายเรื่องระยะเวลาแล้วก็ space ที่แม่สบายใจก็มีผลสุดท้ายก็
อืม
เมื่อไหร่ที่แม่โอเคหรืออะไรเงี้ยหนูยินดีตลอดเวลา
อา เออ
ใบเฟิร์นพอเมื่อวานนายให้สัมภาษณ์เนอะมันมีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรแบบนี้มีได้คุยกับเขาเพิ่มเติมหรือได้คุยกับคุณแม่ไหม
ก็คือเรียกว่าเรา
ยังคนไม่ได้คุยเลยแต่ได้คุยกับเขาค่ะเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยตามประสาแต่เขาก็เป็นคนพอมันตั้งมั่นในแบบความตั้งใจดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
เหมือนเมื่อวานเองเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นแบบเป็นกังวลที่จะต้องมาตอบคำถามนัก
เรียกว่าจะจับ
กังวลเออ
ข่าวอะไรแบบเนี้ย
เออใช่เขา
ในส่วนของเราเราก็เป็นแบบนั้นด้วย
กังวลไหม
หนูจะเป็นกังวลเพราะว่าเป็นห่วงเขาเสียมากกว่าแต่ส่วนคนรู้สึกว่าคนตอบได้แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเข้าใจมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อะค่ะ
เออ เหมือนนายเองเครียดกับเรื่องนี้
ใช่เพราะในคำตอบของเขาค่อนข้างที่จะเครียดเราก็เหมือน
ใช่ก็
คือไม่เข้าขายไม่ออกเพราะเขาเป็นคนกลาง
จริงมันไม่ใช่คนกลางหรอกค่ะมันคือ
มันไม่มีปัญหาเนาะ
มันไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าอย่างที่เฟิร์นพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาเป็นคนให้เขามีกับแม่สองคนอะเนาะมันก็คือทั้งชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันกระทบน้อยที่สุดอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็คือเรียกว่าจะจับมือผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้เนาะ
ได้ค่ะได้เฟิร์นว่ามันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้อะ
แต่ก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจเราด้วยนะในส่วนนี้เองยังไงบ้าง
ก็ชื่นใจนะคะก็เห็นคอมเมนต์เห็นทุกอย่างเห็นความเป็นห่วงอะไรก็ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
แต่ด้าน
กับคนที่เป็นห่วงเราอย่างเงี้ยที่เขามาบอกคอมเมนต์บอกว่าให้ใบเฟิร์นหนีไปให้นายปล่อยใบเฟิร์นอย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจมันก็เป็นอีกอย่างที่นายบอกมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความเป็นห่วงอะเนาะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนพอได้รับรู้เรื่องราวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นว่าเขาก็จะเข้าใจมากขึ้น
อืม อืมมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคเล็กๆทำให้เราเหมือนแบบเข้มแข็งขึ้นจับมือกันแน่นขึ้นอย่างงี้ไหม
หมายถึงคอมเมนต์น่ะเหรอ
เออพวกคอมเมนต์พวกข่าวหรือคนที่เข้าใจผิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เออกับเรื่องเนี้ย
เอ ตัวเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นไม่ได้ซีเรียสกับคอมเมนต์มากเนาะอาจจะแบบก็เข้าใจก็เจอมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยวันนี้รู้สึกเข้าใจแล้วก็มองเห็นแต่ละมุมมองของแต่ละคนมากกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มันไม่ได้มีอะไรกระทบอยู่แล้ว
เออ
อย่างพอนายพูดไปแล้วเฟิร์นพูดไปแล้วแบบมันรู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมตอนนี้ณตอนนี้เลยสบายใจ
อย่างที่บอกว่าเฟิร์นไม่ได้รู้สึกว่าเฟิร์นอึดอัดใจที่จะพูดหรือไม่พูดอะเนาะเฟิร์นทุกข์ใจอย่างเดียวคือเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เขาแบบเครียด
เฟิร์นคิดว่าสิ่งที่เราพูดกับน้องนายน้องนายออกมาตอบแล้วคิดว่าเรื่องมันจะจบไหมหรือว่ากลัวมันจะต่อความยาวสาวความยืด
ไม่เลยค่ะไม่กลัวอะไรเลยรู้สึกว่าวันนี้ก็มาบอกตามขั้นตอนทุกอย่างอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราให้เวลากันและกันอยู่แล้วมันไม่มีการจบไม่จบหรือจะต่อความยาวไม่มีอะไรหรอกมันคือระยะเวลาในการดูแลกันและกัน
แสดงว่าการที่เข้าไปคุยกับแม่หมูแม่หมูเข้าใจในความรักของเราระหว่างกับน้องนายแล้วใช่ไหม
เฟิร์นรู้ว่าแม่รักเฟิร์นแล้วแม่ก็รักนายมาตลอดจริงๆแน่นอนค่ะ
ก็คือยังรักเฟิร์นเหมือนเดิม
หลังจากนี้ก็เหมือนต้องให้กำลังใจมากกว่าเนอะเพราะคุณแม่ก็อยู่ใน process ต่างๆแล้ว
ใช่ก็ขอแค่เป็นความเข้าใจเป็นความเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เวลาแม่ให้มากที่สุด
เออ อืม
อย่างนี้ต้องจัด
เฟิร์นจนถึงตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับนายว่ายังจะจับมือกันต่อไปเรื่อยๆเนาะแบบไม่
ใช่ค่ะใช่ยังเหมือนเดิมเลยค่ะจริงๆแบบ
เออละคร <laughs> บอกอะไรกับแฟนๆที่ตามข่าวไหมคะว่าจบแล้วเนาะเรื่องนี้ไม่มีอะไร
ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณทุกความหวังดีความเป็นห่วงที่มีให้กับพวกเราเลยแล้วก็ จะพยายามให้ทุกอย่างผ่านไปให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณอยู่ค่ะเป็นกำลังใจที่ดีมาก
อ่า เออตัวเฟิร์นเองก็คือไม่ต้องห่วงแฟนไม่ต้องห่วงเรื่องจิตใจสภาพจิตใจอะไรยังไง
ๆสู้อะ
เออ
สบาย
ล้นอยู่แล้วเนาะ
บอกคนที่คิดมาก
หมายถึงว่า
อ่า
อ่า
อ่ะแล้วบอกคนที่เขามโนไปเองเขาแต่งเรื่องเป็นโทมยันตีไปเองเรารู้สึกยัง
บอกคนที่คิดมากหน่อยเออมโนไปเอง
เออ
ไง
แรงมากมีอ้างอิงชื่อ
ไม่หมายถึงนักเขียนนัก
มีเออ
อ๋อ
เขียน
โอเค
มีนักเขียนเยอะนักเขียนเยอะ
ตกใจนะเมื่อกี้เสียวๆก็ไม่เฟิร์นว่ามันก็เป็นสิทธิของเขานะเพราะเขาไม่รับรู้นี่ว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้ยินจากปากนายเองแล้วแล้วครอบครัวเขาก็อย่างที่เขาบอกว่ามัน
เออ เออ
sensitive จริงๆค่ะ ก็ตามที่เขาพูดเลย
อ่ะแล้วพอเขาวิจารณ์ในด้านลบเราจะทำดำเนินการอะไรไหมหรือว่า
อ่า
ไม่หรอกค่ะเฟิร์นว่าทุกคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเอง
เออไม่ฟ้องหรอกเนาะ
อย่างเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นนะคะว่าคนสนใจหรือว่ารัก
รักเราเออ
เราเยอะมากขึ้นเลย
จริงๆก็พอทราบอยู่แล้ว
อ่า
ว่าเขารักพวกเราแต่ว่าวันนี้ก็เห็นจริงๆก็ขอบคุณค่ะมันใกล้เข้าไปอีก
อ่า เออ